แฟนๆแซวค่ะ วันนี้ Lisa มาหวานเกิน คนหล่อกรี๊ดรอเจอกันพรึบนะห้างฮุนไดนะคะ ส่วนแม่จีนนั้นใจละลายกันไปหมดแล้ว เพราะว่าวันนี้ Lisa เอ่ยคำนี้ ตรงๆว่า สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยเหมือนทุกคลิปนะคะ แอดมินขอขอบพระคุณคุณพี่ account นี้มากๆเลยนะคะสำหรับการส่ง Super Thanks มาให้กำลังใจแอดมินจำนวน สองร้อย บาท ในคลิปก่อนหน้านะคะ โอ้โห บอกตามตรงเลยค่ะว่าน้ำตาจิไหลเลยค่ะคุณพี่ ก็คุณพี่เป็น เอฟ ซี น้อง Lisa จากกรุงปารีสนะคะ แอดมินก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ แล้วก็คุณพี่เขาน่ารักมากจริงๆค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็มาต่อกันที่ข่าวในวันนี้นะคะทุกคน เมื่อวานว่าว้าวแล้ววันนี้ว้าวกว่าอีกค่ะทุกคนกับงาน Lisa Rockstar Pop-Up Store ที่กรุงโซลนะคะ สรุปก็คือเป็นจริงดั่งพี่อลิสว่าไว้นะคะ เมื่อวานนี้คือเมื่อวานนี้มีคนไปถามพี่อลิสที่ไปงานว่า Lisa จะมาไหม แล้วพี่อลิสเนี่ยบอกว่าเดี๋ยว Lisa มา แต่ว่าคือแฟนๆก็คิดว่าเออ Lisa จะไปตั้งแต่พรุ่ง เอ่อ เมื่อวานหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าวันนี้น้องเพิ่งมานะคะ ก็คือมาเซอร์ไพรส์แฟนๆนั่นแหละที่มาร่วมงาน Pop Up Store ที่โซลนะ แล้วงานคือมีตั้งแต่เมื่อวานค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว น้องก็เลยมาปรากฏตัวเจอแฟนๆ และแอดมินก็บอกเลยค่ะว่าผมดำยาว Lisa ลุคเนี้ย เป็นอะไรที่สวยหวานมากค่ะทุกคน เสื้อ crop Baby I'm a Rockstar คือน่าจัดมาก ใครหุ่นดีๆเนี่ย หน้าท้องสวยๆ ไม่มีพุงนะคะ แอดมินก็แนะนำนะว่าเก็บเงินไว้รอเปย์ได้ เพราะว่าเสื้อธรรมดาแต่แบบมันใส่แล้วมันดูไม่ธรรมดายังไงก็ไม่รู้อะค่ะ หรือว่าเป็นเพราะไม้แขวนด้วยค่ะทุกคน คือวันนี้น้องเรามาแบบไม่ได้หวานแบบแนวบุงการีนะ อันนี้แอดมินหมายถึงชุดนะ คือชุดเขาแบบมาแนวเท่ๆ hip hip โชว์กล้ามท้องเบาๆค่ะ แต่แต่แต่วันนี้ damage มันช่างรุนแรงมากเหลือเกิน เพราะว่าหน้าผมมาอย่างหวานเลยนะคะ คือวันนี้น้องสวยมาก ไม่รู้ว่าหวานอะไรขนาดนี้ลูก อ่ะก็ยังไงทุกคนดูภาพดูคลิปเอาละกันนะคะ ถือว่าอิจฉาแฟนๆที่เกาหลีเลยแหละ จะว่ายังไงดีอะ ใครแซะน้องว่าแบบนูกูที่เกาหลีไม่โด่งไม่ดังไม่มีใครสนใจ อันนี้ก็จะดูแบบ พูดเกินจริงไปหน่อยเปล่า ดูคนไปรอเจอวันนี้อ่ะ คือเอาจริงๆเห็นคลิปตกใจเหมือนกันนะ เยอะอยู่นะทุกคน ได้ยินว่าห้างฮุนไดแตกไปชั่วขณะหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะแล้ววันนี้ก็เรียกว่าน้องเองก็ service แฟนเกาหลีให้แบบแบบฉ่ำอะวันนี้ใครไปเจอน้องที่นู่นคือฉ่ำเลยแหละ หลังจากที่แบบ Rockstar ได้ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่เมื่อปลายเดือนที่แล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เนี่ยก็เพิ่งได้มีโอกาสพบเจอกับแฟนๆที่เกาหลีครั้งแรกนะคะ คือน้องเล่นกับแฟนๆเวอร์วังมาก ทั้งพูดคุยหยอกล้อถ่ายรูป เซ็นลายเซ็นยันขึ้นรถ แล้วก็ยังเมาส์ต่อแบบไม่มีหยุดไปอีกอะอ่ะ เอากับบอล LALISA เขาสิคะ พอเป็นค่ายตัวเองแล้วแบบ service แฟนๆได้แบบฉ่ำเลยใช่ไหม เออ ถูกปะ นี่ถ้าน้องจัดที่ไทยด้วย แอดมินว่าห้างแตกอีกแน่นอนค่ะทุกคน อันนี้ brace for impact ได้เลยนะคะ เตรียมรอรับแรงประทะได้เลยนะอะไรนี่ก็เป็นบรรยากาศของคลิปที่น้องมาร่วมงานในวันนี้นะคะ กับงาน Lisa Rockstar Pop Up Store ที่กรุงโซลนะห้างฮุนไดค่ะ ก็อย่างที่บอกอิจฉาที่ได้เจอนะ ตัวเป็นๆ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันที่ทางฝากฝั่งแฟนจีนกันบ้างดีกว่า เพราะว่ามีแฟนจีนไปรอเจอน้องวันนี้มาด้วยนะคะ ก็พอน้องไปเซอร์ไพรส์แฟนๆทั้งที Lisa ก็เลยไปตอบรักตะโกนดังๆกลับว่าหว่อไอ้นี่ ให้กับแฟนๆชาวจีนได้ชื่นใจกันไง ทีนี้ account ดังใน Weibo ค่ะ เขาได้มีการโพสต์คลิปนี้ออกไป ก็เลยทำให้แท็ก Lisa พูดวอไอ้นี่กับแฟนชาวจีนเนี่ยขึ้นเทรนด์การค้นหาอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นเทรนด์อันดับสองในหมวดบันเทิงของ Weibo ในวันนี้ด้วย โอ้โห ยอดดูคลิปตอนนี้ไหลไปสามล้านกว่าแล้วค่ะ คนกดไลค์เกือบ เจ็ดหมื่น แล้วคอมเมนต์ก็คือไหลรวมไปกว่าเกือบ สองพัน แล้ว พอลงไปอ่านคอมเมนต์ปุ๊บ อื้อหือ แน่นอนค่ะว่ากลุ่มแอนตี้ก็ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมจริงๆ ขยันขันแข็งมาไวด้วย ที่จะมาแซะน้องเรากลับอีกเช่นเดิมนะ ก็คือเรื่องเดิมๆนั่นแหละค่ะทุกคนเรื่องเดิมๆจริงๆไม่ว่าจะมีงานอะไรก็มีแต่ wording ประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำไมเธอยังมีพื้นที่สื่ออยู่ใน Weibo เธอควรถูกแบนไปตั้งแต่การแสดงที่ Crazy Horse แล้วก็ยังคงอยู่กับ Crazy Horse ไงคือไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องอะไรมาแบบมาแซะนั่นแหละ หรือไม่ก็เป็นการขับไล่นะคะหงายการ์ดขับไล่แฟนๆชาวจีนที่สนับสนุนน้อง Lisa ไปเลยว่าให้อพยพออกจากประเทศจีนแล้วก็ตามไปอยู่ไทยเกาหลีกับน้อง Lisa ซะเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งก็มีคน reply ตอบกลับคอมเมนต์เหล่านี้ไปเยอะมากอยู่เหมือนกันนะคะทั้งแอนตี้ที่เข้ามาแบบผสมโรงอ่ะเห็นด้วยเห็นด้วยแล้วก็แฟนๆที่ออกมาปกป้องน้องนะคะแต่ท้ายที่สุดและสุดท้ายแล้วแฟนจีนเขารู้สึกดีใจเลยค่ะที่อย่างน้อยคือน้องก็ตะโกนบอกรักกลับไปดังๆว่าหว่อไอ้นี่ แถมยังมีการพูดคุยและหยอกล้อเล่นกันกับแฟนๆแบบไม่ถือตัวอีกด้วยเขาก็มีการพูดกันนะว่ายังไงก็คือน้องก็ยังไม่เหมือนศิลปินบางท่านนะคะที่ไม่ค่อยสนใจอะไรใยดีอะไรแฟนๆเลยแต่อย่างน้อยกับชื่อ Lisa เนี่ยคือน้อง service แฟนๆได้เวอร์วังมากจริงๆแฟนๆหลายคนก็มาคอมเมนต์บอกน้องกันใหญ่นะคะว่าขอบคุณมากที่รักที่คุณพูดประโยคนี้ออกมา เอาเป็นว่าวันนี้แม่จริงก็คือใจฟู่ละค่ะ เพราะว่าลูกสาวสวยมากไง แล้วแถมตะโกนตอบรับแฟนๆชาวจีน ที่วันนี้ก็ไปรอเจอน้องที่กรุงโซลด้วยนะคะ อ่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาแบบสั้นๆนะคะสำหรับข่าวที่น้องไปปรากฏตัวนะคะ ที่ห้างฮุนไดใน งาน Rockstar Pop-up Store วันนี้นะจ๊ะ อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าละกันค่ะ
น้องลิศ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  น้องลิศสวยมากสวยมากสวยมากมากเราสตาร์ของพี่ เราสตาร์